เอ้ยเอ้ย จะไปคุยกับนกกัน ทำอะไร อืม อืม ตัวนี้
สามสี่ห้า
นกพูดได้ มาเป็นนกพูดได้นะคะ ขาวโผล่ ทำอะไร ตัวเนี่ย
สามสี่ห้า
อ๋อ หางดูเนื้อ นี่ไปดูกู
เก้านอนหรือยัง หนึ่ง หนึ่ง
แม่จ๋า
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ด เจ็ด
เจ็ดแปดเก้า
หนึ่ง นับหนึ่งนะลูกหนึ่ง
แม่จ๋า
สวัสดีเจ้า
จ๊ะเอ๋
สวัสดีเจ้า
ไปแอวไปแอว
ฮะไปนะ
ไม่ออกอะไร
ไปไปนะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี ชื่ออะไรคะ
ทองจ๋า
ทองจ๋า
โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>